นะครับจากการที่กระแสหลักเนี่ยพยายามจะกรอบจินตนาการของผู้สารโดยตลอด นะครับในสมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นพระที่ไม่ได้อยู่กับที่ นะครับผมจะไม่เรียกว่าพระหรอกจริงๆเขาไม่ได้เป็นพระด้วยซ้ำ ไม่ได้มีสถานะความเป็นพระด้วยซ้ำอาจจะเรียกว่าเป็นสมณะคือเดินไปเดินไปเรื่อยๆเดินท่องไป นะครับธรรมวินัยที่เขาถือเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นข้อๆอะไรหรอกนะครับ
ใช่ใช่แต่ ยังดูว่า
เป็นความเข้าใจของจิตวิญญาณธรรมวินัยที่ทำให้ชีวิตเรียบง่าย
แต่ผมไม่รู้ว่าจะเสร็จแล้วหรือเปล่า
travel light นะครับเหมือนคนที่ถือแบ็คแพ็คย่ามใบเดียวแล้วก็เดินทางท่องโลกไปเลย เรียนรู้จากผู้คนเรียนรู้จากสถานการณ์จริงเรียนรู้จากสงครามโรคภัยไข้เจ็บวัฒนธรรมหนึ่งไปสู่วัฒนธรรมหนึ่งคนพวกนี้ต้องมีความ flexible สูงครับต้องมีความเปิดกว้างสูงต้องเดินจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับแล้วการตีความของเขาก็จะมีความเปิดกว้างและเข้าถึง บริบทที่ละเอียดละอออย่างที่คนที่อยู่ในกระแสหลักหรือคนที่นั่งนิ่งอยู่กับที่เนี่ยไม่สามารถจะเข้าใจได้ นะครับถามว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาบิดเบือนคำสอนหรือเปล่า ไม่มันจะเป็นไปได้ยังไงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือจินตนาการเขาล้ำเกินไป มันไม่ตรงกับฟอร์มที่เราพยายามจะสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะถูกผลักให้เป็นนิกายอื่นในทันที แต่ถามว่าจริงๆครับเราอยู่ในยุคสมัยใหม่แล้วเนี่ยนะครับเราทุกคนเนี่ยเข้าถึงพระสัทธรรมได้ด้วยตัวของเราเองเราจะฝึกภาวนาเองก็ได้เราจะอ่านพระไตรปิฎกเองก็ได้เราจะอ่าน ธรรมสื่อธรรมะของภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ต้องบาลีก็ได้นะครับมันมีการเข้าถึงความรู้เนี่ยได้กว้างขวางมากในโลกสมัยใหม่นะอย่างที่เราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประวัติศาสตร์ นะครับ แล้วถามว่าเราจะกลัวมันทำไม กับไอ้เรื่องพระสัทธรรมปฏิรูปอะไรเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็คือเรา สามารถเข้าถึงความจริงตรงนี้ได้แล้วถามว่าไอ้การแบ่งนิกาย เป็นแข็งๆแบบเนี้ย มันจำเป็นอีกไหมอะ มันไม่จำเป็นแล้วครับคนหนึ่งคนน่ะ เดี๋ยวนี้สามารถเดินทางไปได้ยี่สิบประเทศทั่วโลก ซึมซับวัฒนธรรมที่ไม่ได้เป็นวัฒนธรรมเดียว แล้วทำไมคำสอนเราถึงจะซึมซับจากหลายครูบาอาจารย์หลายสายปฏิบัติฝึกกับครูหลายคนไม่ได้ แล้วสิ่งนั้นล่ะครับมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมพยายามสื่อคือว่า อำนาจสูงสุดอะมันอยู่ในตัวคุณ นะครับนั่นคือพุทธะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าสถานการณ์ของบ้านเราเนี่ยนะครับมันกำลังถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรงสอดคล้องกับบริบททางสังคม อย่างไม่ได้บังเอิญเลย นะครับ ศาสนากำลังจะต้องหาตำแหน่งแห่งที่ของมันใหม่ให้สอดคล้องกับโลกสมัยใหม่ ไม่นั้นนะครับก็ถามไปเถอะโอ้ทำไมคนรุ่นใหม่ไม่สนใจพระพุทธศาสนา ทำไมเด็กรุ่นใหม่เข้าวัดน้อยลง ทำไมคนเดี๋ยวนี้เปอร์เซ็นต์การไม่นับถือศาสนามากขึ้น ก็ถามคำถามเฉยๆอย่างนั้นต่อไปครับผมว่านะ คือคือไงอ่ะคนมันไปไกลแล้วอ่ะแต่ตัวสถาบันศาสนายังแบบ ไม่ปรับตัวเลยอะครับ ก็ลำบาก
พูดกันว่าด้วยความเคารพต่อพระมหาเถรสมาคม <laughs> ว่า เอ่ออาตมาเป็นพระภายใต้การปกครองของพระของมหาเถรสมาคมเนี่ยบางทีการพูดถึงเจ้านายซึ่งเป็นพระมหาเถระ <laughs> ก็จะทำให้อาตมาเนี่ยอยู่ในสังคมของสังฆะลำบากขึ้น ก็อย่างเนี้ย มันก็ไม่ต่างกันหรอกระบบของมหาเถรสมาคมกับระบบการปกครองข้างนอกเนี่ยถามว่าทำไมทำไมผู้มีอำนาจถึงกลัวการที่ประชาชนมีความคิดหลากหลายอ่ะ ไอ้ที่กลัวการที่คนมีความคิดหลากหลายเพราะว่ามันจะควบคุมยาก มันสั่งซ้ายมันสั่งซ้าย ให้มันสั่งให้ไปซ้ายคนมันก็จะไปขวาสั่งให้ไปขวามันก็จะไปซ้ายคือมันใช้อำนาจควบคุมคนที่มีความคิดหลากหลายไม่ได้ คนพวกนี้ไม่เชื่อมั่นในระบบความหลากหลายว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่เข้าใจวัฒนธรรมที่มันมีความเป็นพหุคือมันมันไม่มีมันมันไม่ใช่เป็นหนึ่งเดียวอะ เนี่ยมันจึงทำให้เกิดปัญหากลัวไง กลัวว่าถ้าคนมีความคิด และปกครองยากฉะนั้นจึงพยายามทำไงก็ได้มันโง่เข้าไว้ ถ้ามันโง่แล้วมันจะปกครองง่ายเหมือนกันระบบพระสงฆ์ก็เหมือนกัน พระสงฆ์จึงพยายามจะจะใช้ระบบการปกครองไม่ว่าการป้อนข้อมูลการศึกษาหรืออะไรก็ตามแต่ให้พระเถรเณรชีเนี่ยอยู่ในระบบเดียวกัน ระบบการศึกษานักธรรมปริญญาธรรมเนี่ยอาตมาทำปริญญาธรรมเก้าประโยคจบมาโง่โยมอย่าไปเรียน จริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประชด คือเรียนด้วยการทรงจำอย่างเดียวแล้วสมองคนเนี่ยมันมี limit โยมเวลาจำอะไรอย่างเดียวเนี่ยมันจำได้ชั่วครู่ชั่วคราวแค่นั้นแหละ จำได้ปีสองปีลืม คือมันไม่มีการวิเคราะห์การวิจัยการสังเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆที่ได้เล่าเรียนมาเนี่ย เหมือนเราเหมือนเรียนอรรถกถาก็จำอรรถกถาจำระบบสวรรค์ที่เอามาขายกันอยู่ทุกวันนี้จำนรก จำ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันมันทำไมมันไม่มีการตีความที่มันดีขึ้นเหมือนอย่างพุทธทาสที่ท้าทายท้าทายเรื่องนี้เป็นเป็นคนแรกเลยว่า เออนรกสวรรค์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะแค่ภพภูมิที่มันมีอยู่จริงมี เอ่อ โยมบาลเอาไปเอาหอกแทงตูดอยู่อะไรแบบเนี้ย บอกเออนรกที่นี่สวรรค์เดี๋ยวนี้ นรกสวรรค์ทางผัสสะที่คุณจะต้องคุณสามารถที่จะจะเป็นจะอยู่ได้ตลอดเวลาเนี่ย เนี่ย ไม่มีการตีความในลักษณะเนี้ยฉะนั้นจึงถามว่าทำไมมหาเถรสมาคมจึงกลัวกลัวความหลากหลายก็ตอบโดยโดยใช้เหตุผลเดียวกับการปกครองข้างนอกเนี่ยคือกลัวว่าจะควบคุม พระเถรเณรชีไม่ได้
กรณีของ หลวงปู่เณรคำ <laughs> อย่างเงี้ยครับคือถ้าถ้าหลวงปู่เณรคำผิดผิดกฎหมายปั๊บคือต้องสึกสึกจากการเป็นพระหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
คือคือไม่เกี่ยวกันนะพระธรรมวินัยก็ส่วนพระธรรมวินัยข้อกฎหมายก็คือส่วนข้อกฎหมายก็ต้องมาดูว่าไอ้ไอ้หลักการหรือพระธรรมวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติใช้กับกับสังคมของสังฆะเนี่ยข้อไหนมัน เอ่อมันเวลาต้องเข้าแล้วหรือทำความผิดไปแล้วจะต้องสละจากเพศสมณะซึ่งโดยที่เรารู้จากกันก็มีอยู่สี่ข้อนั่นแหละหนึ่งเสพเมถุนสองลักทรัพย์ สามอวดอุตริมนุสสามฆ่าคนตายสี่อวดอุตริมนุสธรรมเนี่ย คือถ้าสี่ข้อนี้ถ้าภิกษุทำต้องปุ๊บขาดจากความเป็นพระทันทีต่างจากกฎหมายนะกฎหมายถ้าไม่มีคนฟ้องร้องหรือกล่าวหาไม่ได้ผ่านการ พิพากษาจากศาลให้จำคุกหรือบอกว่ามีความผิดเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนชั่วที่ลอยนวลก็ได้ เพราะไม่มีคนเอาความผิดคุณไงแต่ถ้าเป็นทางพระธรรมวินัยถ้าภิกษุต้องอาบัติแล้วแม้ไม่มีคนอื่นโจทย์คุณก็ต้องอาบัติ แม้พระเจ้าบอกว่าแม้ปฏิญาณความเป็นภิกษุก็ไม่ใช่ภิกษุ เหมือนเนี่ยที่มีล้อว่าเหมือนกับแพะที่ตามอยู่ในฝูงวัวน่ะ หรือวัวที่ตามอยู่ในฝูงแพะนั่นแหละคือมันไม่ใช่แล้วฉะนั้นไม่ต้องผ่านการโจทย์หรือไม่โจทย์ถ้าทำผิดก็ ต้องทันทีเลย
แล้วคือมันมันจะต้องมีคณะสงฆ์มาออกมาชี้ใช่ไหมครับว่าปาราชิกหรือเปล่า
ไม่ต้องมีใครชี้ตัวคนที่ต้องนั่นแหละชี้เองต้องเข้าใจว่า กฎพระธรรมวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติเนี่ยไม่ได้หมายความจะเอาโทษหรือให้ภิกษุรูปใดไปเอาโทษพระภิกษุรูปนั้นภิกษุรูปนั้นถ้าทำผิดก็ให้โทษแก่ตัวเอง เขาบอกว่าเหมือนกับคนกินยาพิษเข้าไปเนี่ย รู้หรือไม่รู้ก็ตามถ้ากินยาพิษเข้าไปเนี่ยคนอื่นไม่ต้องมาบอกให้ตายเดี๋ยวมันตายเอง อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นหลักการทางพระธรรมวินัยจึงไม่เหมือนกันหลักพระธรรมวินัยสร้างขึ้นเพื่อจะ เอ่อเป็นการหล่อหลอมสังคมของสังฆะที่อยู่ร่วมกันเนี่ยให้มีความ เป็นสังคมแบบอย่างหรือมีความบริสุทธิ์สะอาดเพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาทางจิตใจคือให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตใจมากกว่าเรื่องเรื่องเรื่องอย่างอื่น
พี่บอกว่าธรรมวินัยเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการเอาโทษนะครับแต่เป็นการที่ คล้ายๆเช็คตัวเองนะครับสำรวจตัวเอง คือ ผมตั้งสมมติฐานว่าธรรมวินัยทุกวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นธรรมวินัยระดับรัฐ มันไม่ฟังก์ชัน นะครับเกิดมันมันเกิดสภาวะที่ไม่ฟังก์ชันคือไม่ทำหน้าที่ที่เป็นธรรมวินัย นะครับเพราะว่า มันอย่างที่บอกคือว่าเราได้สร้างโครงสร้างคณะสงฆ์ที่รวมศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็รัฐชาติสมัยใหม่ก็ทำให้อำนาจนั้นเนี่ยมันครอบคลุมทั่วประเทศ นะครับ มันทำให้ ตัวรากฐานหรือจิตวิญญาณของธรรมวินัยเนี่ยมันถูกบิดไปโดยอำนาจนะครับ การที่จะบอกว่าธรรมวินัยเนี่ยไม่ได้เอาโทษแล้วก็มันเป็นการตรวจสอบตัวเองเนี่ย มันเป็นมันจะฟังก์ชันอย่างนั้นได้เนี่ยมันต้องเป็นบริบทขนาดเล็ก พูดง่ายๆคือว่าธรรมวินัยเนี่ยเป็นกฎหมู่ นะครับไม่ใช่กฎหมาย การที่ธรรมวินัยเนี่ยจะฟังก์ชันหรือทำหน้าที่ของมันได้เนี่ยนะครับ สมมุติเรามีกันสิบคน นะครับเราเป็นเพื่อนกัน เรากำลังมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายเดียวกัน เรามีการตกลงกันว่าเราจะสร้างชุมชนเพื่อการปฏิบัติจิตใจ นะครับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะครับแล้วเราจะคอยเช็คกันว่าใครออกนอกลู่นอกทาง เรามีกฎสี่ข้อใหญ่ห้าข้อใหญ่นะครับกฎยิบย่อยเยอะแยะมากมายแต่ทั้งหมดเนี่ยมีความสำคัญในการขัดเกลาจิตใจในพรรคพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยบริบทเนี่ยคนที่จะใช้กฎเนี่ยต้องรู้จักกัน ต้องซีกันระดับหนึ่งต้องไว้วางใจกัน นะเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน แล้วบริบทมันต้องมีความเรียบง่ายนะครับตรงตามบริบทของธรรมวินัย แต่ถามว่าทุกวันนี้นะครับเมื่อมันเป็นระดับรัฐนะครับ มันคนละเรื่องนะครับ พระสงฆ์ไม่รู้จักกันครับ แต่ละวัดปฏิบัติเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันครับ ขัดแย้งกันไหมขัดแย้งกันครับหมั่นไส้กันด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวธรรมวินัยทุกวันนี้นะครับที่มันเกิดเป็นข่าวตลอดเวลาแล้วทำให้รู้สึกว่าโอ้พุทธศาสนากำลังเสื่อม นะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คนเลย นะครับที่เราบอกว่าโอ้คนมันเสื่อมท่านไอ้พระเสื่อมอะไรเงี้ยอย่าไปโทษคนน่ะโทษตัวศาสนาบ้าง นะครับ ตัวสถาบันศาสนามันต้องปรับตำแหน่งแห่งที่ของมันใหม่นะครับไม่นั้นเนี่ยธรรมวินัยก็จะไม่ฟังก์ชันแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพอมันไม่ฟังก์ชันครับธรรมวินัยระดับรัฐเนี่ยที่ใช้กันได้ก็มีอยู่ห้าข้อนี้ มึงโกง มึงขี้โม้ ขี้อวด มึงมีเซ็ก มีอะไรอีกครับมีผมอ่า
ฆ่าคนตาย
มึงฆ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็ก็เนี่ยมันก็ใช้กันแบบนี้คือไม่ได้ใช้ตรวจสอบตัวเองใช่ไหมครับแต่ก็ใช้ ในการ ยังไงอะไป จัดการคนอื่นคนที่เห็นต่างจากตัวเองอย่างเงี้ยใช่ผมมองว่าไอ้วัฒนธรรมที่ถูกสร้างขึ้นจากตำแหน่งแห่งที่ของศาสนาที่ผิดมันมีอยู่เยอะนะครับแล้วถามว่า ตัวธรรมวินัยหรือตัววินัยสงฆ์แบบนี้ที่มันเป็นวินัยระดับรัฐเนี่ยนะครับแล้วมันก็มีแบบคล้ายๆแบบ mentality แบบนี้ในการตีความธรรมวินัยนะครับมันส่งผลต่อการตีความกฎหมายทุกวันนี้หรือเปล่าเวลาคนที่อ้างเรื่องศีลธรรมเข้าไปใช้มันมีนะผมว่ามันมีมันเป็นลักษณะของการตีความกฎหมายตามตัวบทเพื่อจัดการคนที่เห็นต่าง นะครับแล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงบริบทที่มัน เป็นธรรมหรือเป็น จริงๆเนี่ยผมมองว่า ธรรมวินัยทุกวันนี้มีปัญหาไม่ฟังก์ชันนะครับแล้วก็ ยากที่จะบอกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรถูกอะไรไม่ถูกนะครับเวลาคนบอกว่าเอ้ยพระไม่โกงคนมาสื่อมาเฮละนะครับถามว่าเรารู้ไหมว่าจริงมันรู้ไหมก็ไม่รู้นะครับ หรือสมมติว่าหมั่นไส้บอกว่ามีหลักฐานคนนี้มีเซ็กกับสีกานะครับ โอ้จริงไหมข่าวไปแล้วนะครับก็ยากอีก แล้วถามว่าถึงรู้ว่าจริงไม่จริงเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมมันก็ไม่มีประโยชน์อีกเพราะมันไม่ใช่เรื่องของธรรมวินัยที่เป็นจิตวิญญาณดั้งเดิมของพุทธศาสนาครับมันไม่ได้มีความรู้สึกการเป็นมิตร การช่วยกันขัดเกลาจิตใจไม่มีอะไรเลยอ่ะเรื่องสุดท้ายผมมองว่าเราจะทำยังไงให้มันออกไปจากความ dysfunction ของธรรมวินัยอันเนี้ย ก็ข้อเสนอผมก็ คงเคยเคยอ่านกันเนาะคือการแยกรัฐกับศาสนาออกจากกัน นะครับเอาอำนาจรัฐออกไปครับ เอาอำนาจออกไป แล้วก็ให้ตัวศาสนาเนี่ยเป็นอิสระนะครับสำนักไหนก็สำนักก็ไปเลยอิสระไปเลยสำนักสำนักก็เป็นเหมือนมูลนิธิ เหมือนองค์กร อะไรอะสาธารณกุศลเนี้ยแล้วก็ตรวจสอบด้วยมาตรฐานเดียวทางโลกนะครับส่วนความเชื่อก็เป็นเรื่องของ
กฎหมู่หมายถึงว่ากฎหมายที่เป็นพระธรรมวินัยที่เป็นกฎที่มากัลยาณมิตรกันในครอบครัวเล็กแต่ว่าขณะนี้สังคมสังคมสงฆ์มันกว้างและมันใหญ่มากขนาดนี้คือกฎพระธรรมวินัยเนี่ย มันจะไปบีบบังคับคนที่อ่าเรียกอะไรคือคนที่เห็นต่างหรือว่าคนที่ทำต่างจากสงฆ์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ จะ ลงโทษได้ไหมหรือว่าจะยัง ใช้กฎแบบเดิมคือกินยาตายเหมือนเดิม
เออก็คือก็อย่างที่บอกว่าไอ้ตัวกฎข้อบัญญัติพระธรรมวินัยเนี่ยมันไม่มีโทษคือคุณจะไปเอาโทษพระที่ทำผิดทางกฎหมายไม่ได้ เหมือนอย่างที่มีคนพยายามจะเสนอให้ให้ตราพระราชบัญญัติอุปถัมภ์คุ้มครองพุทธศาสนาแล้วมันมีหมวดหนึ่งที่มีมีการลงบทบัญญัติลงโทษเอาไว้เนี่ยให้พระซึ่งทำผิดทางวินัยร้ายแรงแล้วมีโทษทางทางอาญาบ้านเมืองด้วยเนี่ยเช่นเสพเมถุนเนี่ยหรืออวดอุตริมนุสธรรมเนี่ย ติดคุกเจ็ดปีอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำไม่ได้ ซึ่งมันทำไม่ได้เพราะว่างั้นก็แสดงว่าพระนี่มีกฎหมายสองอันนะทั้งกฎพระแล้วก็ มีกฎพิเศษอีกขึ้นมามีกฎหมายเฉพาะพระอีก มันก็ไม่ได้ ฉะนั้นถ้าจะพูดว่าแล้วจะทำอย่างไร จะจัดการได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างเนี้ยตอนเนี้ยที่มันมีที่ปกครองกันแบบแบบมหาเถรสมาคมเนี่ยมหาเถรสมาคมเองเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับพระธรรมวินัยคือต้องเป็นแบบอย่างของการ ของการอยู่ในพระธรรมวินัยหรือตัดสินโดยพระธรรมวินัยแต่ที่มันเป็นอยู่มันไม่เป็นแบบเนี้ย เมื่อเมื่อพระไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นรัฐบัญญัติมากกว่าสิ่งที่เป็นพุทธบัญญัติเนี่ยปัญหาเกิดเลย พระก็หัวหมอขึ้นมาทันทีเลย หัวหมอยังไงหัวหมอก็คือว่า เวลาทำผิดแล้วเนี่ยเหมือนอย่างถ้าใช้กรอบพระธรรมวินัยตัดสินเช่นเสพเมถุนถ้าไม่มีคนมาเจอไม่ยอมรับ ก็ยังจะห่มผ้าอยู่อย่างเงี้ยแหละสบายเพราะไม่มีใครโจทย์ ไม่มีใครเห็นเหมือนลักทรัพย์ฉ้อโกงก็เหมือนกัน ทำผิดคณะสงฆ์ไม่ใช้กรอบพระธรรมวินัยในการตัดสินไม่ใช้กระบวนการระงับอธิกรณ์โดยพระธรรมวินัยจะไปรอให้มีคนไปโจทย์ไปฟ้องทางบ้านเมืองก่อนถึงยอมรับ เสร็จเลยแสดงว่าสังคมพระสงฆ์ตอนนี้ก็ไม่มีมโนธรรมสำนึกหรือไม่ได้ให้ความยำเกรงเคารพในพระธรรมวินัยแล้ว คือพระธรรมวินัยตอนนี้ซึ่งเป็นพุทธบัญญัติหมดความหมายกับคณะสงฆ์ไปแล้ว ส่วนใหญ่โดยเฉพาะที่เป็นคณะสงฆ์ซึ่งอยู่ภายใต้ ระบบการปกครองแบบมหาเถรสมาคมเนี่ยยกกรณีตัวอย่าง ที่มีเรื่องข่าวข่าวของ เจ้าคณะผู้ปกครองชั้นสูงเนี่ยซึ่งเป็นมหาเถรสมาคมเนี่ย มีเรื่องของการ ทุจริตเกี่ยวกับ เงิน เงินของรัฐมีการทำมีการที่รัฐให้เงินมา มาใช้ในในงาน พระราชทานเพลิงศพคงจะรู้นะว่าเป็นกรณีของวัดไหนที่เป็นเรื่องดังๆเนี่ยทีนี้พอพอเข้าสู่มหาเถรสมาคมปุ๊บ แทนที่มหาเถรสมาคมจะใช้กฎข้อบังคับ ที่เป็นพระธรรมวินัยหรือเป็นพุทธบัญญัติไม่ใช้ ไปใช้ไอ้ที่เป็นอำนาจทางรัฐบัญญัติหรืออำนาจของมหาเถรสมาคมในการแต่งตั้งถอดถอน แทน คือถอดคือเมื่อปปอะไรปปงปปช เรียกชื่อยากเหลือเกินนี้มีทั้งสปชสรนอะไร ยุ่งยากไปหมดเลยไอ้ไอ้แค่ไอ้ตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยสปชเนี่ยสภาปฏิรูปอะไรปฏิรูปพิทักษ์องค์กรพุทธศาสนาอะไร ยุ่งยากไปหมดเลยคณะกรรมการปฏิรูปพุทธศาสนาอะไรเนี่ยเนี่ย ใช้อำนาจของมหาเถรสมาคมคืออำนาจที่เป็นรัฐบัญญัติในการจัดการแล้วถามว่าเมื่อมีมูลแล้วเนี่ยมีมูลในการกระทำผิดพระวินัยอย่างชัดเจนในข้อที่เป็นพระพระวินัยร้ายแรงด้วยแต่ทำไมไม่ใช้อำนาจตามพระธรรมวินัยในการจัดการ ก็เท่ากับว่าทำผิดก็พ้นจากตำแหน่งอย่างเดียว แต่ไม่ได้จัดการให้พ้นจากความเป็นพระ นี่ก็เสร็จเลยเพราะว่ามหาเถรสมาคมเป็นแบบอย่างของการ ไม่ให้ความเคารพอย่างเกรงต่อพระธรรมวินัย นี่นี่พูดถึงเฉพาะบริบทที่ปกครองแบบนี้นะถ้าถ้าหัวเป็นตัวอย่างแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงหาง หางก็จะเอาเหมือนกัน
อย่างที่พูดอะครับคือผมก็ คือยังไงอะพอมันเป็นคดีเป็นอะไรอย่างเงี้ย โจทก์มีโจทก์มีจำเลยผมก็เริ่มไม่ค่อยอินแล้วอะ เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมันตัวธรรมวินัยมันไม่น่าจะฟังก์ชันอย่างนี้ครับ คือ คือ ถ้ามันเป็น บริบทของการรู้จักกัน ความเป็นมิตรต่อกัน การฝึกจิตใจความเรียบง่ายอย่างเงี้ยผมมันก็จบอะ